2, 1.
ยินดีต้อนรับสู่รายการ BSPM Gamer ครับ วันนี้เราอยู่เซิร์ฟ
พูดในทอล์กอะ
MC ฟ้า เอ้ย
เวลานะ
แล้วก็กับแอดฟ้านะครับ ซึ่งอยู่ในทอล์กซึ่งไม่เข้าเกม ฮัลโหล พี่ฟ้า พี่ฟ้าเอ้ย
ไม่พูดเว้ย
โห ไม่พูดไม่ทันละมั้ง ไม่เข้าเกมอ่ะ เข้าเกมมา วันนี้เราชื่อคลิปเรามาตรวจเกณฑ์ครับ งั้นเรามาตรวจเกณฑ์กันวันนี้
ไม่
อะไรนะ
ไม่เว้ย
เอาที่สบายใจเลยครับ ตรวจเกณฑ์ครับ งั้นเรามาตรวจเกณฑ์กันวันนี้ เอ้ยพี่ฟ้าจะบอกว่าสะท้อนอ่ะ ปิดด้วยนะ ปิดเสียงอันนี้ด้วยนะ โอเคครับ เราก็มาคุยกันเสร็จแล้ว เรามาตรวจเกณฑ์กันครับวันนี้ เพื่อความปลอดภัย เราทับเพื่อซ่อนตัวไว้นะครับ มีคนแจ้งมาแล้วก็ไปครับ ทับ CW เพื่อดูข้อความ ครับ เราเจอแล้วครับ รอบหนึ่ง เอาเงียบ เงียบ เขาไม่ตอบเราอะ
อะไร
อะไรนะ
ทำไมมันสะท้อนจังให้เว็บอะไรมา
ฮะ
ให้เว็บอะไรมัน
เออช่างเหอะ จะบ่นอะไร
งงวันเนี่ย
เราก็ไปตามที่เขาแจ้งมานะครับ ปึ๊บตรงไหน ไหนวะ แจกลิงก์ถ่ายทอดสดแป๊บ วันนี้ ถ้างั้น เราไม่ต้องมาตรวจเกณฑ์นะครับเรามาเกณฑ์เองดีกว่าครับ พี่ฟ้าขออนุญาตเกณฑ์คนนะ ได้บาเลตมาแล้วครับตอนนี้ TP ครับ ไอเนี่ย
ไม่ถ่ายเซิร์ฟใหม่เหรอ
อะไรนะ
ถ่ายเซิร์ฟใหม่อ่ะ
โอเคครับเขาสั่งมานะครับเดี๋ยว ขอขั้นรายการแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อไป login อีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ แล้วกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเซิร์ฟ MC ฟ้าอันนี้อีกเซิร์ฟอีก AP หนึ่งนะครับ หัวหน้าเขาสั่งมา เอาเรามาทำอะไรดีโปรโมทอะไรดีตรงนี้อ๋อ แป๊บนึงนะครับ เฮ้ยเราเปิดตัวนี้ดีกว่ากรอบแป๊บหนึ่งขอจากระบบไป โอ้ยเราเปิดตัวกรอบใหม่นะครับ ซึ่งเราถ่ายมาหลายวันแล้วเราไม่มีกรอบเลยครับ วันนี้เป็นวันที่มีกรอบ เอ้ยพี่ฟ้าโดเมนตรงไหนวะอันนี้ครับโอ้โห องค์หญิงของเซิร์ฟเข้ามาแล้วครับตอนนี้ ฮัลโหล skin แฟดครับ ไปดูกันครับ เอ้ อยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ โอ้โห skin เหมือนกันเดะเลย พี่ฟ้าเอ้ยพี่ฟ้า คือไม่พูดอ่ะ ช่างครับ เรามีบาเลตเหมือนกันครับเซิร์ฟนี้ เร็วๆนี้คิดว่าเซิร์ฟนี้น่าจะมีระบบขายปืนแล้วนะครับเร็วๆนี้นะเร็วๆนี้ไม่ใช่ วันนี้แน่นอน หลอกมาข้างนอกกัน จะไม่มีคนอยู่ในสปาวะ โอ้ย ชอบสอนชอบอยู่ในสปาหรือไงวะ นี่ทีพีมาใช่ไหม เราต้องเตือนเขาหน่อยครับ ต้องเตือน คนอยู่ในเซิร์ฟกี่คนแล้วเนี่ย อะไรนะ
ไอ้เหี้ย
บทอะไรแก บทอะไร บทอะไร
เป็นกังฟูแล้วเว้ยไอ้ยา ชอบ
อืม
ไอ้เหี้ย เป็นกังฟูแล้วเว้ย
นานๆที่จะได้ถ่ายพี่ฟ้าเนี่ย ตอนนี้เวลา 18:45 น.นะครับ เอาไงดี ลิงก์ใน YouTube กับชีวิตจริงอาจจะ แบบว่า delay หน่อยนะ เพราะว่า ไม่รู้เป็นไร มัน delay หน่อย ทำไมดีวะ อยากเล่นบาเลตน่ะ โอ้โห พี่ฟ้าแกลงทุน เฮ้ย มาแล้ว ไปแล้วคนนึง บึ๊บ ไหนวะ ไปไหนวะเมื่อกี้เห็นวาร์ปอยู่เลย ถามว่าแอดฟ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ เป็นทอมนะ แอดฟ้าเป็นทอมนะทุกคน
เคยกวนตีแล้ว
<laughs> ทอมนะ ตัดแล้ว เอ้ย ตัดทำไมวะ เออ นั่นดิ เป็นกระเทยดิเออ
อยากรู้ไหมคนถ่ายเป็นอะไร
อะไรนะ
เป็นอาเบ อาเบ
อืม
หนีแล้ว อาเบ หนีแล้วอาเบ
ขออนุญาตปิดเสียงแอดฟ้าแป๊บหนึ่งนะ โอเค ไม่ต้องพูด พิมพ์เอา พิมพ์เอานะ มันไม่มีอะไรให้เลยเนี่ย เราจะสุ่มทีเพียนะ ครับ เฮ้ย คือแบบ ทำไมมีคนอยู่ในสปาวะ ห่วย อยู่ในสปากี่คนวะเนี่ย เจอแล้วอ๋อ เฮ้ยทำไมมีคนหนีวะ มีแต่คนหนีอ่ะ เฮ้ยพี่ฟ้าทำไมชื่อมันเฟี้ยวฟ้าวกว่าวะ ทำไมชื่อเฟี้ยวฟ้าวจังเลย เจอแล้วมี บัง บัง โอเคครับบาเลตไปหนึ่ง เปิดเสียงให้เล่น ปัง ผุขึ้น ปังผุขึ้น มันไม่มีใครเป็นเป้าหมายเลยอ่ะ แบกเลยครับจังหวะนี้
เสกตังค์ไม่ได้
อะไรนะ
ปรับให้เสกตังค์ได้ด้วย มันแจกเงินไม่ได้
มันขึ้นว่าอะไรเหรอ
สีแดงๆอ่ะ
โอเคโอเคครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปแค่นี้แหละพี่ฟ้าเขามีปัญหานิดหน่อย โอเคครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ
ยังไม่มีปัญหาหรอกเองนั่นแหละ
ฝากกดติดตามกดติดตามช่องด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรก็เดี๋ยวผมทิ้งแฟนเพจของเซิร์ฟไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับ